โอ้โหสารพัดมันลมแมลงไม่ร้องที่ไหนนะมันร้องอยู่แต่ที่บ้านเนี่ย แล้วที่บ้านก็คือตรงจุดที่ผมอยู่นี่แหละ ทุกที่ แล้วก็ story อ่ะอย่างที่ผมว่าคงงง story อะไรไม่ใช่น้อง story นะ อันนั้นแท็กไปประจำอยู่นี่ไม่รู้ว่าเขาจะมาด่าเมื่อไหร่ ขออย่างเดียวอย่าตบหูนะหูแม่งต้องฟังทั้งวันทั้งวันแล้ว ขอร้องเลย story ก็คือสร้างเรื่องสร้างราวกันเป็นทีมเป็นงาน ขนกันมาทั้งโรงพักก็เคยมาแล้ว อืม ฟ้องเหี้ยอะไรกูไปขนโรงพักขนเหี้ยอะไร จ้องจะฟ้องกูอย่างเดียวเลยพอกูให้ฟ้องก็ไม่ฟ้องอ่ะ จะเอายังไงวะ บล็อกเฟซบล็อกอะไรผมสามปีโอ้ยออกหมายจับหมายเรียกฟ้องมาได้เรียกผมไปด่าซะยับเยิน ผมก็อ่ะ ตามนั้นขี้เกียจจะเถียง อ่ะแล้วมันไม่บอกเรื่องโดนโยนลมยิงโอ้โหเอะอะอะไรพิมพ์ลายนิ้วมือส่งสารพิมพ์ลายนิ้วมือส่งสาร ดีแม่งไม่พิมพ์ลายนิ้วมือเอาเข้าเครื่องประหาร กูหัวสุนัขอีกอะ แต่พอเราจะขอแจ้งความมั่งดิไม่ได้ไปศาลไปศาลไปศาล พอเราเดินไปปุ๊บจะไปไหนไอ้ให้ไปศาลกูศาลอยู่ทางซ้าย ตลกด้วยก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย <laughs> นี่แหละได้แค่นี้แหละจริงๆ โอ้ยแล้ว story อะไรนะเดี๋ยวเข้านู่นนะเดี๋ยวเข้านี่แล้วเข้าไปจับนู่นจับนี่ผมไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ก็เนี่ยแหละ คือจุดที่ผมมาถึงตรงนี้ได้ ไม่เลย ก็อย่างว่าคนเคย อะไรวะแม่งเกลียดจำผ่านไปเถอะ หมาเคยดูดไม่ใช่นะหมาเคยขี่ช้างเคยขับหาเหวอะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วเบอร์เบิร์ดฟัง จัด เมาเมาทีนึงอ่ะพูดตรงๆเลยอืม ใส่มาเมาเพื่อนมั่งอะไรมั่งเออ ปึ๊บถึงเวลาก็รักษาตัวเองกันอ่ะพูดพูดแบบไม่อ้อมค้อมอ่ะ อืม ไม่ใช่หมาเคยกินขี้นะ อืม ก็คือเมาก็มีบ้างแค่นั้นเอง ไอ้เหี้ยจับกูส่งบำบัดจังโอ้โหไอ้เหี้ย ไม่รู้จะได้โล่หรือยังไงคือยังไงไม่รู้ แม่งกูจะไปทำงานก็ส่งบำบัดกูนั่นก็ก็คือลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยที่ผมเจอกดดันอย่างเงี้ย ร้อนมั่งอะไรมั่ง ออกมาไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวจะลามไปถึงสตอรี่ให้ ออกมา สองรอบสามรอบไอ้เหี้ยวัดนรกก็ไปโอ้ยทรมานทรกรรมคุกเคิกไม่เคยติดกับเขา เละเทะไปหมดอ่ะอยู่ในช่วงเวลารวมๆแล้วตีเมาๆไปสักปีนึง อืม ปึ๊บ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกนี้ทำไมมันอยู่กันได้วะไอ้ชิบหายแม่งแบบเราก็ไม่ได้ว่าเขานะ อืม ก็คือ สภาพผมตอนเนี้ย ผมไม่ได้ว่าอะไรนะก็คือ คนอาจจะคิดอะไรก็แล้วแต่แต่ผมโดนป่วนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย แม่งดูแย่กว่าผม แล้วก็คือทรงมันไม่ได้อะ ผมก็ไม่ว่าทรงผมได้หรอกมันต่างกันไอ้เชี่ยแม่ง มันเป็นวิชาสักอย่างหรือว่ามันต้องเป็นแบบ ไอ้เหี้ยแบบนี่ก็นั่งเคาะอยู่เนี่ยไม่รู้อะไรสารพัดผมโดนอย่างเงี้ยทั้งวันละ แต่แบบดึงให้เสียแบบ อยู่ประมาณเนี้ย เอาเว้ยไอ้เหี้ยมันมันไม่โดนจับไม่โดนส่งเหี้ยอะไรกันเลยเว้ยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรมันก็ไม่ทำ อืม ไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดลามเลยมันก็ นะ คือเอาง่ายๆคือมันรอดอะ ไอ้เหี้ยเว้ยแม่งเสพแม่งรอดเว้ย นี่แหละวะอืม ทางรอดของกูละพูดตรงๆเลย เสพแม่งเลยเหี้ยแบบสะใจวะ อืมไอ้เชี่ยรอดเว้ย มาถูกทางแล้วไอ้สัตว์เอ้ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าระยำแบบว่ารู้ว่ามันผิดกฎหมายนี่ผมไม่ได้ว่าชวนให้ใครมาตามหรืออะไรนะไม่ดีดูชีวิตผมสิเป็นตัวอย่าง มันเป็นสิ่งล่อแหลมที่สำหรับ ตำรวจที่แบบเขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเขาไม่ทำอ่ะ เขาไม่ทิ้งเกียรติไม่ทิ้งศักดิ์ศรีมาทำแบบนี้ ดูไว้เป็นตัวอย่างไม่ดีครับ อันนี้ผมมาเล่ามาบอกมากล่าวให้ฟังว่ามันอันตราย ถึงติดคุกติดตารางเสียประวัติเสียอะไรกันอ้าวเอาเว้ยรอดอีกเชียเอ้ย เย็ดแค่ไอสัตว์รอดบำบัดติดคุกเลย เหี้ยแม่ง พอตอนบำบัดตัวที่ตัวที่ผมท้ายิกเลยนะอืม ไม่ตัวเราตัวเดี๋ยวเสียประวัตินู่นนี่นั่น เย็ดแค่แล้วกูติดคุกนี่กูมัน ไอ้เหี้ยหลวงไกลหรือไงไอ้เหี้ยเป็นแค่เพลงฉันมันประวัติไม่ดี เป็นแค่เพลง แล้วกูต้องรอลงอาญาอีกสองปีเนี่ยไม่ใช่เรื่องเลยแล้วผมเป็นเด็กกว่านั้น ลงบันทึกประจำวันว่าไงนะ ผมข้างอาละวาดข้างทาง เท่กูเลยนอนในห้องเลิกเลิกนอนในห้องเลยกูเพิ่งรู้ว่าห้องกูเนี่ยคือข้างทางไอสัตว์บุกรุกเข้ามาจับ พูดกันตรงๆให้ตาปางเข้ามาคนเดียว อืมอ่าอันนั้น นี่ช่วยนะคนอื่นบุกรุก ปุ๊บอ่ะ ตามนั้นรวบไปเลยไปเจอหกสี่เอี่ยวแม่งนอนฟังอยู่ที่โรงพักอีกสองคืนนี่ตุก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  แล้วอ่ะมาสตอรี่สร้างเรื่องสร้างเราจะเข้าบ้านคนนู้นจะเข้าบ้านคนนี้ เป็นไง ไม่มีทาง ลองยิงกันสิ เอาละวะอืมทีไหนกูก็ไปจับไอ้เหี้ยคนเจ็บได้อะไรสี่หมื่น คนเสียตังค์นะแสนสอง ทำไมอ่ะ ค่าเอกสารมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ มันไปเจ็บหรือว่าไปอะไรด้วยหรือว่า เศษ เขม่ามัน ระคายเคืองตา ต้องไปแบ่งอะไรขนาดนั้น เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยสังคมอ่ะ บ้าสพอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร เดี๋ยวผมต้องบอกเลย เคสไหนคดีไหนโอ้อีกเยอะ